มีนาว เอาหรือยังเลย
เอาดิ
สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับโมอีกแล้วนะคะ กับช่องมีนาวนะคะ วันนี้นะคะ ก็ตามคำเรียกร้องของทุกคนนะคะ ก็วันนี้อยากให้โมนะคะ รีวิวห้องใหม่ของโมนะคะ เดี๋ยวโมพาทัวร์เลยละกันเนาะสวย
เดี๋ยว เขาว่าตั้งแต่เปิดประตูห้อง
ตีก็ออกไปดิ
<laughs>
1 2 3
อ่ะเปิด
สวัสดีค่ะทุกคนเชิญเข้ามาในห้องโมได้เลยค่ะ
<laughs>
นี่ก็เป็นห้องใหม่ของโมนะคะ ก็เดี๋ยวโมจะเริ่มรีวิวเลยเนาะเดินเข้ามาก็จะเป็นซ้ายมือนะคะ ซ้ายมือของประตูเดินเข้ามาก็จะเจอห้องน้ำนะ เปิดไป แชบเข้ามานะคะ ก็จะเจอ ก็ห้องน้ำปกติเลยเนาะทุกคนก็จะมีอ่างล้างหน้า มีกระจกนะคะ แล้วก็จะเป็นโถส้วม ตรงนี้ก็จะเป็นที่อาบน้ำนะคะ
ไหน นี่ดูสะท้อนตรงนี้ก็ได้
แต่ว่าอันนี้ของโมยังไม่ได้จัดนะ ก็เอามารวมๆกันก่อน
ความซกมกเหรอ <laughs>
ก็เรียวๆนะคะ เพราะของโมยังไม่จัดก็แค่แบบขนขึ้นมาเฉยๆเนาะ แล้วก็
ใช่
ขวามือนี่ก็จะเป็น ที่อาบน้ำนะคะ
เรายังไม่ได้นอนห้องนี้กันเลยเนาะ
ใช่ยังไม่ได้นอนเลยก็ยังนอนอยู่ข้างล่างอยู่ ออกมาปุ๊บก็จะเป็นปิดก่อน ก็จะเป็นโล่งๆเลยเนาะเป็นห้องโถงโล่งๆนะคะ แล้วก็จะมี ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นห้องเล็กๆนะคะ นี่ห้องเล็กๆ เอาไว้วางของวางกีตาร์นิวหรือว่าเดี๋ยวอาจจะแบบน้องแมวขึ้นมาอาจจะเป็นส่วนของห้องน้องแมวก็ได้นะตรงนี้เนาะ
มันมืดอะ
นี่ก็จะเป็นกระจกเอาไว้เก็บของ จะมีที่เก็บของอะไรอย่างเงี้ย แบบที่ไว้เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย คือต้องบอกก่อนว่าห้องเนี้ยคือที่เก็บของอะเยอะมากแบบเป็น built-in แบบสไตล์แบบตู้อะไรอย่างเงี้ย เป็นที่เก็บของเยอะมากอะแบบดีมากเลยนะ โมชอบมากนะ ถัดมานะคะ โต๊ะกินข้าวเนาะ แต่ว่าเห็นเก้าอี้ที่ห่อพลาสติกอยู่นี่ก็คือยังไม่ได้แกะเนาะ
น้องใส่กางเกงหรือเปล่าเนี่ย
ใส่
ไหน <laughs>
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนตู้โชว์เนาะ เพราะว่าอันนี้มันเหมือนมัน built-in ปิดตรงห้องตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้ เราก็จะเป็นชั้นวางตู้โชว์อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็สามารถแบบเปิดปิดได้ แล้วก็ถัดเข้ามาก็จะเป็นโซนของห้องครัวนะคะ เป็นห้องสุดโปรดของโมนะ ก็ห้องครัวของฉันนะคะ หรือว่า my kitchen นะคะ ตรงนี้อ่ะสมมติว่าปิดประตูก่อน
สมมติว่าปิดประตู
แล้วก็เปิดชุบเข้ามา แล้วก็อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเอาไว้เก็บแก้วเนาะ นี่ แบบ ของที่มันกระจัดกระจายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถแบบเก็บเข้าไปได้ เพราะว่ามันมีที่เก็บเยอะมากนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบแก้วไวน์แก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ย ปิด แล้วก็ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจาน แล้วก็อันนี้นะคะ เดี๋ยวโมจะบอกทุกคนนะคะว่า อ่ะ อันนี้เดี๋ยวนอกเรื่องแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบอุปกรณ์เครื่องครัวของโมนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ อันนี้เป็นชุดมีดเนาะ จะมีชุดมีด แล้วก็อันนี้เป็นเตาชาบูปิ้งย่างนะทุกคนแบบใหญ่มาก สามารถแบบทานกันได้แบบ 3-4 คนเลยอะ่ะ
เดี๋ยวได้ใช้แน่ใช่ไหม
แล้วนี่ไง
<laughs>
นี่ก็จะเป็นแบบ เป็นชาบูเนาะ เป็นจิ้มจุ่มอะไรอย่างนี้ แล้วตรงส่วนเตาตรงนี้ก็จะเป็นปิ้งย่าง ก็ถ้าใครสนใจนะคะ อุปกรณ์แบบเตาชาบูมีดหรือชุดเครื่องครัวต่างๆนะคะ ก็โมมีช็อปนะคะ อยู่ใน Lazada เนาะ ก็ถ้าใครสนใจเข้าไปดูคร่าวๆก่อนก็ได้ราคาไม่แพงด้วยเนาะ เดี๋ยวโมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้เลย แล้วก็อันนี้อีก นี่ ใช่ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนที่บดที่โมเคยซื้อมาใช้อะแต่ไม่ใช่รุ่นนี้เนาะ แต่อันเนี้ยเดี๋ยวโมจะรีวิวให้ดูอีกทีนึง แต่อันเนี้ยเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อน เหมือนเรากดอย่างเงี้ยบดอะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ ที่ล้างจานอะไรต่างๆเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเดี๋ยวมีเตาไฟฟ้ามาเนาะ เราก็จะวางไว้ตรงนี้ ข้างบนก็จะเป็นที่ดูดควันนะ
ใช้ได้หรือเปล่า
ใช้ได้
ไหนกดดิ
ฟึบ ที่ดูดควันมันก็จะมีความปรับระดับเบาแรงอะไรได้เนาะ ก็
ไหน
เนี่ยแรงเบอร์3เบอร์2เบอร์1เนี่ย เดี๋ยวรอเตาไฟฟ้ามาวางตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ที่วางของ
เฮ้ย อะไรนี้
ครก เอาไว้ตำส้มตำเนาะ ก็ที่วางของแล้วก็มีไฟเวลาตอนคืนเราทำอะไรเงี้ย มีที่วางของเยอะมาก แล้วก็ มีตู้ อะไรอย่างเงี้ย ติดเก็บของ นี่ เยอะมากที่เก็บของเอาไว้วางหม้อวางไหเนาะทุกคน
ไหน
เยอะไปหมดนี่ตู้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้เย็นนะทุกคนก็ ยังไม่มีอะไร
จึ๊บ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของช่องฟิตนะฝั่งนี้ นี่ดูน้ำแข็งนี่ ไม่ละลายเลย มา แล้วก็ออกมาก็จะเป็น ระเบียงเล็กๆอ่ะ เล็กๆไว้ตากผ้าอะไรอย่างงี้เนาะ เล็กๆระเบียงเล็กๆเงี้ย เหมือนห้องเก่า ปิดฟึบ แล้วก็เดี๋ยวโมจะพาไปดูในส่วนของตรงห้องสตูเนาะ
เฮ้ยมีสตูด้วย
เอาไว้แบบ โอ๊ย เอาไว้แบบถ่ายงานอย่างนี้เนาะ เป็นห้องอีกห้องหนึ่งอะ เพราะว่ามันมีกระจกอะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูเนาะ ก็จะเป็นเปิดประตูเลย นี่ อันนี้ก็คือติดม่านเรียบร้อยนะคะ ช่างติดม่านแล้ว ก็จะเป็นเหมือนห้องเอาไว้ถ่ายของกินอะไรอย่างนี้เนาะ จะมีโซฟา มีโต๊ะ เนี่ยตอนโมถ่ายโมก็จะนั่งตรงนี้ นั่งตรงเนี้ย แล้วก็นิวก็จะนั่งฝั่งโน้น แล้วโมก็จะวางของกินตรงนี้ แล้วก็เห็นวิว 360 องศาเลยนะ แล้วก็ไปดูข้างนอกนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูห้องนอนกันเนาะ ในส่วนสุดท้าย ออกตรงนี้ เราจะออกไปโซนระเบียงกันเนาะ ทีนี้โซนเอาไว้ปิ้งย่างให้ทุกคนเห็นเนาะ ให้ทุกคนดูนะ มา
คือเขายังไม่ซื้อขาตั้งกล้องเลยอ่ะ
เดี๋ยวเข้าไปซื้อ
ก็ถ่ายข้างนอกไม่ได้อุ้ยแสงปะเนี่ย
ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ระเบียงของโมนะคะ แบบก็กว้างมาก จริงๆเคยให้ทุกคนดูแล้ว แต่ว่าตอนนั้นเป็นกลางคืนเนาะ วันนี้ก็มาตอนสว่างๆเลยให้ดูกันชัดๆ แต่ว่า มันก็จะเป็นพื้นที่โล่งนะ มันก็ยังไม่มีอะไรอ่ะ เดี๋ยวโมจะซื้อต้นไม้อะไรมาวาง ก็จะเหมือนเป็น สามมุมของห้องสตู เมื่อกี้อ่ะเนาะ นี่ ก็กว้างมากเลย
แต่ข้างนอกมันเสียงดังเนาะ
ใช่ เราก็ต้องมีไมค์นะน่าจะได้ยินอยู่แหละ ก็ประมาณนี้อ่ะทุกคน ไป ดีไหมตี
เนี่ยดูเสียงรถวิ่งผ่าน เฮ้ยเป็นไร
ดีไหมตี
สวัสดีครับ
แล้วก็เอาไว้แบบเพื่อนๆมาเอาไว้ถ่ายรูปอะไรเงี้ย เพื่อนโมอ่ะมาแล้วนะทุกคนมาแบบว่าฉลองห้องใหม่โมอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แบบมาถ่ายรูปอะไรเป็นหลายร้อยรูปมากนะตรงนี้นะวิว เดี๋ยวก็จะถึงห้องสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือเป็นห้องนอนของโมเนาะ ปิดชึบ มา พาไปดูห้องนอน อ้าวยังไม่ได้เปิดไฟนี่นะ ปึ๊บ ก็จะประมาณนี้อะ
เข้าไปเลย
ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของโมกับนิวนะคะ ก็รอบตัวก็จะมีแบบเป็นตู้
ยังไม่มีหมอนเลย
เป็นตู้แบบก็เก็บของเก็บเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยเยอะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบส่วนวางทีวีเนาะ แต่ว่าเราไม่มีทีวี
ใช่
เราก็เอาไว้อย่างเงี้ยแหละ
ใช้ iPad เอา
เพราะว่าจริงๆอ่ะชีวิตไม่ต้องใช้ทีวีเนาะ
อืม
อ่ะ แล้วก็ ฟืบพอตรงนี้ฟืบแล้วก็จะมีห้องอีกห้องนึงเนาะ ข้างใน เข้ามาเลยค่ะ เป็นเหมือนห้องแต่งตัวนะ เข้ามานะคะก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้าเหมือนเดิมเหมือนกันแหละ
โอ้ยมืดมากเลยอ่ะ
อันนี้คือเปิดไฟแล้วนะ
ใช่ แต่ไม่แต่ในกล้องมันมืดไงแต่ของจริงมันไม่มืด
ก็ไม่มีอะไรเนาะก็เป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นกระจกเวลาแบบใส่เสื้อผ้าแล้วก็ส่อง ก็จะเป็นเหมือน built-in เชื่อมเป็นประตูด้วยไปในตัว ประตูตรงนี้
แล้วห้องสุดท้ายเนี่ย
ห้องสุดท้ายก็จะเป็นห้องน้ำนะคะห้องนี้เป็นมีห้องน้ำ2ห้องนะทุกคนจะเป็นห้องน้ำข้างนอกที่ว่าโมให้ดูไปตอนแรกเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำในห้องนอน ฟึบฟึบ ก็เหมือนเดิมก็จะเป็นอ่างล้างหน้าแล้วก็เป็นโซนอาบน้ำเหมือนกัน
แต่ห้องนี้ไม่มีกระจกนะ แล้วก็ที่อาบน้ำแบบ shower อ่ะ
มา เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างนอกดีกว่าเนาะจะได้สว่าง ตรงนี้ได้ไหม
เป็นไงชอบไหม
ทั้งหมดทั้งมวลก็ เนี่ยแหละค่ะประมาณนี้เนาะเพราะว่า ก็รู้สึกว่ามันใหญ่กว่าห้องเดิมเยอะเลยนะคะแล้วก็เหมาะสำหรับถ่ายทำถ่ายงานถ่ายอาหารให้ทุกคนดูนั่นแหละเนาะ
เดี๋ยว
ส่วนใครอยากรู้ค่าเช่าอ่ะมีคนอยากรู้ทั้งหมดที่โมเช่าห้องนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ 16,000 บาทนะคะก็ ค่าน้ำค่าไฟก็น่าจะเกือบ 20,000 ป่ะ
ใช่
แต่ว่าห้องเก่าโมก็จะเอาไว้ทำธุรกิจทำยำของโมเนาะคลิปรีวิวห้องก็ประมาณนี้นะทุกคนถ้าใครสงสัยหรือว่าอยากรู้อะไรก็เม้นมาถามเพิ่มเติมได้ค่ะก็ประมาณนี้นะคะไปและเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมีนาวด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วก็ฝากทุกคนนะคะเข้าไปกด fanpage MENOW ใน Facebook ด้วยนะคะเพราะว่าโมเปลี่ยนเพจนะคะก็คือเพจเก่าอ่ะมันมีปัญหาเนาะ
ต้องเริ่มใหม่หมดเลยอันเนี้ย
ใช่
เสียใจไหม
เสียใจอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรก็นั่นแหละก็ฝากทุกคนด้วยนะคะไปแล้วนะคะคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายมีนาว
เอ้ย ยังไม่จบนะเขายังไม่ได้รีวิวส่วนของเขาเลย
ส่วนของเธอคืออะไร
ก็สำหรับคนที่ยังดูอยู่ท้ายคลิปนะ
อ๋อจะรีวิวกล้องเหรอ
ใช่เดี๋ยวจากนี้นิวจะมารีวิวอุปกรณ์และการแบบว่าที่แบบใช้ถ่ายมาทุกวันนี้เนาะอันนี้นะกล้องที่นิวใช้นะก็คือ กล้อง Lumix GH5 นะที่นิวใช้นะแล้วก็ส่วน ถัดมาที่นิวใช้ถ่ายก็จะมีไฟสองอันเนี้ยก็คือดีมากเลยนะแล้วก็แบบว่าถูกด้วยอ่ะมันที่นิวจำได้นะก็คือไม่น่าเกิน 1,500 ประมาณ 1,300 1,200 1,300 นะซื้อมา อันนี้ก็คืออุปกรณ์สำหรับถ่ายแล้วก็ มีนี่เลยแล้วก็มีชุดเสียงนะก็คือไอตัวที่เสียบข้างล่างเนี้ย ชุดเสียบข้างล่างกับเนี่ยอันนี้ที่มือโมนะไหน
อันนี้ก็คือเป็นไมค์ แต่ไอตัวที่เสียบกับโทรศัพท์เมื่อกี้ก็จะเป็นตัวเชื่อมเอาไว้ดูดเสียงเข้าไปในโทรศัพท์อะแล้วเราก็ใช้โปรแกรมอัดเสียงปกติ
ใช่
แต่ชุดนี้ซื้อมา 9,000 เท่าไหร่ก็ประมาณเกือบหมื่นอะ
ใช่
ใช่ไหม
ก็คือจะได้ที่โมถือแล้วก็ มีที่นิวด้วยนะนี่
เออมาเป็นคู่
มีที่นิวอีกตัวหนึ่ง เอ้าเขาแบตหมดตั้งนานแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวมาดูโซนนี้บ้างอันนี้ก็คือเพิ่งยกมาไหนไปนั่งสิเป็นแบบสิ
อันไหน อ๋อเนี่ยเหรออ๋ออันนี้เป็นโซนตีนะเอาไว้แบบเวลาตีตัดงานทำงานก็จะเป็นส่วนตรงนี้เนาะจะได้สั่งงานตีได้ตรงนี้เลย
เออ
ใช่ไหมตี
<laughs> ค่ะ นี่ก็คือโซนทำงานส่วนสเปคคอมเดี๋ยวนิว แปะลิงก์ไว้ให้นะเพราะว่าถ้าพูดอะนิวก็จำไม่ได้คือคอมตัวนี้นิวจะบอกว่า10 ปีแล้วนะ
สมัยเธอเรียนอยู่
มหาลัยปี2
ถ้าทำงานตัดต่อจำเป็นต้องใช้คอมแบบเธอไหม
ไม่ต้องถึงขนาดเนี้ยแต่ว่า
จริงๆมือถือก็ตัดได้
อันเนี้ยเขาซื้อไว้ตอนนั้นเขาทำกราฟิกไงนี่เขาจะแอบ spoil นี่นิดนึงใช่
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นโลโก้ร้านยำของโมนะทุกคนก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลย
ชื่อว่า
โมมียำนะคะหมดหรือยัง